DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวโพดอบชีสกัน สายชีสห้ามพลาดกับเมนูนี้เลยนะ ร้อนๆยืดๆ ฟินอย่าบอกใครเชียว เริ่มจากการมาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลย ส่วนผสมก็มีข้าวโพดสุกแกะเม็ด เนยเค็ม น้ำตาลทราย นมสดจืด แป้งข้าวโพด และก็ชีสจ้า เตรียมส่วนผสมครบหมดแล้วก็มาลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากการนำเนยเค็ม น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด นมสดจืด เทลงไปในชามผสม หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมเล็กน้อยนะ คนส่วนผสมแล้วนำเข้าไมโครเวฟเลยจ้า ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที เมื่อนำออกจากไมโครเวฟก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมต่างๆเข้ากันแล้ว ก็นำเม็ดข้าวโพดสุกที่เราแกะเป็นเมล็ดเมล็ดแล้ว มาคลุกกับส่วนผสมที่เตรียมไว้ได้เลย เมื่อคลุกข้าวโพดเข้ากับส่วนผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็นำไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยนะจ๊ะ แต่ก่อนนำข้าวโพดไปอบ อย่าลืมโรยชีสท็อปปิ้งที่ด้านบนของตัวข้าวโพดด้วยนะ ปริมาณของชีสตามมากน้อยตามที่เพื่อนๆชอบกันเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเมนูนี้ง่ายเนาะ ใครๆก็ทำได้ ในครั้งนี้เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันในการอบนะจ๊ะ ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา แปดถึงสิบ นาที ว้าว เสร็จแล้ว หน้าตาน่าทานทีเดียวเลย อร่อยด้วยนะ อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะจ๊ะ Enjoy cooking and enjoy eating กันนะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขกับการทานข้าวโพดอบชีสกันนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจ